ค่ะเดี๋ยวนี้จะแกะแล้วก็ใช้ให้ดูนะคะ เป็นลิ้นชักแบบนี้เหมือนกระปุกคอนแทคเลนส์เลย เอ้า โอเค อ่า จับแน่นๆ วิธีใช้นะคะก็เปิดออกมา บีบ บีบ ใส่อุ้งมือค่ะห่อมือแบบนี้นะคะ อ่าสักสามหยด ก็ แล้วต่อมาก็ตามด้วยตัวเซราไบต์นะคะ กล่องเป็นแบบนี้ สี่ห้าปั๊มไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ หน้าตาดูให้ดูเนื้อ เนื้อครีมนะคะ แต่ให้ feel บางเบาเหมือนเซรั่ม ด้วยตัว base เขานะคะ สกัดมาจากตัว olive นะคะ แล้วก็ตัว olive เนี่ยมีกรดไขมันใกล้เคียงกับผิวเรานะคะ มันก็เลยจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดี และที่สำคัญมีตัว Bright Olia Active ที่ช่วยลดจุดด่างดำถึง เจ็ด กลไกด้วยกัน ตัวนี้นอกจากโครงสร้างผิวแข็งแรงจาก ceramide แล้วนะคะ ยังทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วย ตัวนี้ช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หน้าไม่ใสไม่เรียบนะคะ แล้วก็มีตัว antioxidant ด้วยตัววิตามินซีแล้วก็ตัววิตามิน E นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีตัว Rejuvenate ด้วย Rejuvenate เนี่ยช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา maintain ผิวไปเรื่อยๆ ทาบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ ตามงานวิจัยนะคะ บอกว่าผิวเราจะดูอ่อนเยาว์ลงถึง แปด ปีด้วยกันนะคะ ตัวนี้หน้าใส หน้าเรียบนะคะ หน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็ตัวนี้โครงสร้างผิว skin barrier แข็งแรง พอใช้คู่กันนะคะ หน้าใส หน้าเรียบ ผิวนุ่มชุ่มชื้นแข็งแรง โอ้โห เห็นผลดีมากนะคะ ส่วนราคายังไงบ้างนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากได้สินค้าพรีเมียมใช้แบบราคาถูกไปอีกนะคะ ก็แนะนำให้สมัคร member นะคะ ดีมาก สามวันก็รู้สึก